สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปัดจะมาทำการชี้แจงถึงแนวการปฏิบัติ ถ้าเปิดเทอมแล้วว่าโรงเรียนของเรามีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไร ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนเปิดเทอมโรงเรียนของเรานะคะ ได้ทำการพ่นยาฆ่าเชื้อในบริเวณรอบโรงเรียนนะคะ โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือน ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะคะ มาพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับโรงเรียนของเราค่ะ กรณีโดยสารมากับรถโรงเรียน นักเรียนจะทำการตรวจเช็คอุณหภูมิจากคุณครูเวรประจำรถก่อนขึ้นรถทุกครั้งค่ะ ในขณะนั่งรถนักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน หลังจากที่รถรับส่งนักเรียนเรียบร้อยทุกคันแล้วนะคะ จะต้องทำความสะอาดเบาะพื้นผิวที่นั่งทุกคัน ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ เมื่อถึงโรงเรียนทางโรงเรียนได้จัดจุดคัดกรอง ตรงจุดคัดกรองนี้เด็กๆจะต้องสแกนอุณหภูมิด้วยฝ่ามือ ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิอีกครั้ง และตามด้วยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และการล้างมือด้วยอ่างล้างมือ ตามที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ กรณีที่ผู้ปกครองมาส่ง ให้ผู้ปกครองส่งน้องลงจากรถที่บริเวณ จุดรับส่งรถนักเรียน จากนั้นคุณครูเวรจะนำน้องไปยังจุดคัดกรองค่ะ โดยที่ผู้ปกครองสามารถขับรถออกจากโรงเรียนได้ทันทีค่ะ เพื่อลดปัญหาจราจรติดขัดและความแออัดค่ะ ทีนี้มาดูมาตรการเว้นระยะห่างกันบ้างค่ะ โดยห้องเรียนแต่ละห้องจะจัดโต๊ะเรียนของน้องให้มีระยะห่าง 1.5 เมตร ช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน จะจัดให้มีการเว้นระยะห่าง และปล่อยนักเรียนลงมารับประทานอาหารไม่พร้อมกัน เพื่อลดความแออัดค่ะ ช่วงพักกลางวันไม่อนุญาตให้นักเรียนไปเล่นสนามเด็กเล่นหรือสนามกีฬาค่ะ แต่จะให้ทำกิจกรรมเสริมอยู่ในห้องเรียน ตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรนักเรียนต้องใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกคน ที่หน้าห้องเรียนทุกห้อง คุณครูจะจัดเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้นักเรียนล้างมือก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ ทั้งนี้นักเรียนจะต้องเตรียมภาชนะส่วนตัวของตัวเองมาค่ะ เช่น ช้อน ส้อม แก้วน้ำ ในส่วนเตรียมอนุบาลถึงอนุบาล 3 คุณครูได้มีการจัดแยกภาชนะของใช้ส่วนตัว เพื่อไม่ให้ปะปนกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีการทำความสะอาดพื้นผิว ของเล่นต่างๆ และการฆ่าเชื้อห้องเรียนด้วยหลอด UV โดยกำหนดระยะเวลาการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทางโรงเรียนเอกอโยธยาขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนสำหรับความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นอย่างดียิ่งมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ